รีวิวโดนัทจากถูกไปแพง
เริ่ม
เป็นรสที่คุ้นเคยอ่ะ
กลิ่นสตรอเบอรี่ลอยขึ้นมาเลย
35 บาทนี้ในเซเว่นเฮ้ย
โดนัทยังมีรูแต่ทำ
ยังมีรู แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีรูไม่เห็นมีรูเลยทำไมไม่มีรูติโดนัทต้องมีรูนะ
ทำไมมี
อันเนี้ยแป้งมันจะนิ่มอ่ะหวานหวานนมนมปะสองชิ้นนี้มันราคาเท่ากันปะ
อันนี้39
อันนี้ก็39ขอเลือกเป็นชิ้นนี้ก่อนละกันชิ้นนี้มันฉ่ำๆอ่ะใครรู้จักบ้างเห็นเขาบอกว่าน่าจะมาจากอเมริกานะตอนแรกมันมีแค่แบบแป้งแล้วพอเราสั่งอ่ะเขาก็จะเอาไปจุ่ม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 แต่ละรสที่
อ๋อ โอ้โหจุกกี่รอบเนี่ย
เราต้องการอ่ะ
เป็นไง
ตัวแป้งเขามีความแบบเด้งๆอ่ะโท พอกัดเข้าไปแล้วมันเด้งฟูขึ้นมา
ไข่ขนมไข่อะแป้งไม่เหมือนร้านอื่นเนาะ
แป้งแบบแน่นๆ10ได้เลยอร่อยว่ะอันนี้คล้ายๆกับอันแรกเลยเนาะ
หน้าเขาออกหนุ่มๆแป้งมีความหนึบแล้วก็นุ่มอยู่นะ
กลิ่นสตรอเบอรี่แบบอ่อนๆบางๆ
เท่าไหร่
อันนี้95 บาทเหมือนเขาจะมีไส้โผล่